เนื่องด้วยรายการล้างตู้เย็นกับเบนชลาทิศเนี่ยอยู่คู่กับคนไทยมายาวนานประมาณเอ่อแปดล้านปีแสงได้
ได้
นะฮะประมาณ แปด ล้านปีแสงที่แล้วเนี่ยที่ดิฉันเอ่อทำรายการนี้ขึ้นมาก็เรียกว่าเป็นเอ่อรายการ YouTube ที่เกี่ยวกับอาหารเจ้าแรก ๆ เลยเรียกว่าเป็นเป็นแม่ย่าของวงการ food blogger Thailand ได้นะฮะ แต่ว่าเนื่องด้วยแบบว่าเวลามันก็หมุนผ่านไปเรื่อยๆ ก็จะมีคลื่นลูกใหม่ตามเข้ามาเรื่อยๆ มีน้องรุ่นใหม่ มีรุ่นพี่ที่มาที่หลังอะไรแบบนี้ ถ้าพูดถึงอ่อคลื่นลูกใหม่ที่มาแรงและโดดเด่นในสายตาของดิฉันและสายตาของใครหลาย ๆ คน ที่มีความเห็นน้องเขารับประทานแล้วก็อยากจะทานน้องเขาอีกทีหนึ่ง แต่ว่าจะบอกว่าวันนี้ที่เราจะมารีวิวเนี่ยไม่ได้มาแค่หนึ่งเพราะว่าเขามาถึงสองแล้วเขาเป็นแฟนกันขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องปั้นน้องเป้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
แม่น้องเขาจะเดินเลยทางนู้นนะแม่เขาเดินทางนู้น
อันแนะนำตัวหน่อยสิ
สวัสดีครับปั้นนะครับ แล้วก็นี่โป้ง
สวัสดีครับ
ครับจากช่อง
ครับ
The Fadd นะครับ
เดอะแฟดนะคะอายุเท่าไหร่กันแล้วว่า
อายุ
อายุยี่สิบห้าฮะ
ยี่สิบห้ายังเด็กน้อยอยู่เลยจริงๆแล้วเออแฟนคนล่าสุดของพี่ก็
ครับ
ยี่สิบห้า เหมือนกัน ถามถามซอกแซกได้ไหมก่อนที่เราจะกินอะไรกันเนี้ย
ได้สิได้
ได้ครับได้
พี่อยากรู้มากทำไมอยู่ดีๆเดอะแฟดถึงแบบว่าอยากจะมาทำเกี่ยวกับแบบกินอาหารอะไรแบบเนี้ย
ตอนแรกยังไม่ได้ทำช่องเลยนะแต่พอดูช่องพี่ปุ๊บอะรู้สึกแบบตอนคืนอะหิวแล้วลงไปหาอะไรกินนี่คือแบบกินเยอะมากจนรู้เลยว่าตัวเองอะเป็นคนกินเก่ง
ฮะ อ่า เออก็เป็นแบบเหมือนเป็นที่มาจุดประกายว่าเออถ้าเกิดทำ channel ก็แบบทำอาหารดีกว่ากินอาหารดีกว่า
ใช่ครับ
อ่าใช่
ใช่ครับ
อ๋อโอเคแต่ว่าตอนที่พี่ติดตามของน้องพี่จะรู้สึกว่าเออน้องเขาน่ารักอะไรแบบนี้แต่มาวันนี้รู้สึกแบบน้องเขาแต่งตัวมิดชิดมาก
ครับ
รอแม่จริงเหรอแม่
เลยอะ แต่งตัวมิดชิดแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากินไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราค่อยๆถอดไปเรื่อยๆนะตอนนี้ตอนนี้น้องสองคนบอกว่าอะไรวะเนี่ยวันนี้เนี่ยพี่จะมาท้าน้องดีกว่าไหนๆเพราะพี่ก็ถือว่าพี่เป็นรุ่นพี่
ได้ครับ
ครับผม
นะเป็นรุ่นพี่แล้วก็พี่ต่อให้เลยสองรุมหนึ่งก็ได้
หุ
โอ้ย
เขาเรียกว่า
ยชินกับการสองรุ่มหนึ่งไหม
เขาเรียกว่าแซนด์วิช
แซนด์วิช เขาเรียกว่าแซนด์วิชวันนี้พี่ก็จะขอเป็นไส้ในให้กับน้องทั้งสองคนละกันวันนี้เราจะมาแข่งกินไก่ทอดสิบกิโลกัน สิบกิโลนี่เป็นแค่เริ่มต้น
ชื่อล้างตู้เย็นทำไมมันแค่สิบกิโลมันดู
อ๋ออีดอกจะมาเกียร์ วันนี้ผู้สนับสนุนของเราเนี่ยก็คือไก่ทอดไทสันแบรนด์ผู้ผลิตอาหารอันดับหนึ่งจากอเมริกาที่เชี่ยวชาญด้านการผลิตอาหารมานานกว่า แปดสิบ ปี สามารถเลือกกินได้ตามใจชอบไว้กินคนเดียวหรือว่าจะปาร์ตี้กับเพื่อนๆอีกสองคนสามคนสี่คนห้าคนก็ได้ วันนี้ไก่ที่เราเลือกมาให้น้องๆแข่งกับพี่เนี่ยก็จะมีสามแบบนะฮะเมนูแรกก็คือไทสัน Classic Fried Chicken ต่อมาก็คือไทสัน Chicken Nugget ครับและไทสัน Buffalo Chicken Wing Sticks นะฮะเริ่มกันเลยไหมฮะ
เริ่มเลยแม่อันไหนถนัด
ยืนหรือนั่งนั่งหรือยืนหรือยืนนั่งหรือนั่งยืนหรือยืนนั่ง
อัน อันไหนก็ได้ฮะ พี่เบนอยากนั่งหรืออยากยืน
พี่อยากนอน
อยากมา
พลาดนี่พลาดนี่เราก็กิน
อันนี้อันนี้แบบพูดเสียงไม่ดังแต่ทำจริงอ่ะโอเคขอน้ำจิ้มหน่อยค่ะ
เออ ได้จ้า
ตอนนี้เราทั้งสามคนก็พร้อมแล้วที่จะมาต่อสู้ชิงดีชิงเด่นกันแล้ววัดจากอะไรวะการกินแข่งกัน
ผมว่าเดี๋ยวคนดูก็เห็นเองอะฮะ
ให้คนดูตัดสิน
อ่ะเดี๋ยวก็เห็นอีกโอเคไปเรื่อยๆมาเริ่ม
ให้คนดูตัดสินเอาเองดีกว่า
วิงอ่ะ buffalo wing
อืม
ไทสัน Classic Fried Chicken
ตัวหนังเขากรอบอร่อยจริงฮะ
อืม
อืมชอบความ
ขนาดมาทอดใช่
hard sell ของน้องดี
อืม
คนไหนปั้นคนไหนป้อง
เคยถ่ายครับ
คนมีฝ่ายที่จมูกชื่อโป้ง
เฮ้ยใช่ครับ
อ่าใช่ครับพี่รู้ได้ไงครับ
ก็พี่เดาไง เกิดห่างกันกี่นาที
ห่างกันหนึ่งนาทีฮะ
นาทีครับ
หนึ่งนาทีเลยเหรอ
ครับ
ที่บ้านมีพี่น้องกี่คน
สองคนครับผมก็ป้อง
กรอบมาก
ลองปีก
เดี๋ยวจะลองเออชิม classic fried chicken นะ อันนี้น่าจะเป็นส่วนเออสะโพกมั้ย กรอบนอกนุ่มใน
ผมว่าข้างในเขาแน่นนะฮะแล้วก็แบบมีกลิ่นเหมือนกับแบบมีรสชาติอ่ะมีเหมือนกระเทียมพริกไทยอะไรอย่างเงี้ยหอมหอมใช่ฮะ
อร่อย อืม มีเออกลิ่นเออกลิ่นเครื่องเทศ ตัวแป้งที่เขาทอดอ่ะบอกว่ารสชาติดีเนาะ
ว่าอันนี้คือเอาไปแค่ใส่หม้อทอดมันก็พองแล้วอ่ะผมว่ามัน
ใช่ครับ อร่อย นี่คือเราต้องกินทั้งหมดใช่ไหม
ใช่ค่ะเขากินหนึ่งมื้อใหญ่ๆแล้ววันเดียวแต่ว่าทางนี้เขาเน้นมื้อน้อยๆแต่หลายมื้อ
อืม กินถี่พี่กินถี่
อืม
อืมผมอะ
แล้วเราต้องกินแบบเช้ายันเย็นอะไรอย่างเงี้ย
กินทีเออกินเช้ากินเย็นกินเช้ากินบ่ายกินสายกินเย็น
นั่นแต่นี่
กินได้ทุกวัน
กินยิบกินย่อย
อันนั้นหมายถึงกินไก่
กินกินไก่
กินพวกมึงนี่แหละ กินไก่เต้กินอาหาร อืมอร่อยเลยอืมอันนี้แสดงว่าชอบ
ผมชอบมากฮะ
เออชอบ Tyson Buffalo Chicken Wing Stick มากแต่ว่าข้างในนุ่มมากเลยนะ นุ่ม สองคนมีแฟนหรือยัง
สอง
ไม่ถามนี้ได้หรอ สองคนมีแฟนหรือยัง
มาช่องพี่เบนใช่ไหมคนดูเยอะผมบอกเลยผมโสด
ผมก็กล้าบอกเลยว่าโสดแล้ว
โสดแล้ว
โสดแล้ว
เออว่านางโสดแล้วอ่ะโสดทั้งคู่วะมีอะไรอยากรู้เกี่ยวกับ The Fadd ไหมฮะ
ไม่รู้แต่เขียน storyline มาว่าเขาเป็นยูทูบเบอร์หนุ่มหล่อกล้ามแน่นหุ่นดีแต่ว่ามันยังไม่ตรง storyline หนูไม่รู้ลูกค้าเขาจะติดหรือเปล่า
เออ
อืมอืม
แต่ว่าไม่เป็นไรนะเออ
อุ้ย แล้วฉันจะโชว์แล้วใช่ไหม แขนฉันเล็กกว่าน้องเขาอีก ต่อมาที่ฉันจะไปทานนะยังไม่ได้ทานเลยนี่
อืม
Tyson Buffalo Chicken Wing Stick อืมอืมอืมอันนี้ดี มันชุ่มฉ่ำดีเนาะแล้วรสชาติแบบกำลังดีอ่ะ
นุ่มชุ่ม
ผมว่ามีความเผ็ดหน่อยๆ
เออ
แต่ว่าไม่ไม่หวานเลี่ยนเกินไปด้วย
อืม บอกเลยนะฮะว่าไก่ของไทสันเนี่ยหมักด้วยระบบสุญญากาศและเคลือบแป้งกรอบด้วยเทคนิคพิเศษทำให้ไก่ทอดไทสันเนื้อนุ่มแป้งกรอบรสชาติเข้มข้นอร่อยสุดๆไปเลยค่ะ
อืมกรอบนอกนุ่มในจริงพี่
อืมจริงฮะ
จริงครับอืมเป็นไงบ้างครับ
อืมคือผมว่านะครับ
เครื่อง
งอคุณคนนะ
เครื่อง
คุยไม่รู้เรื่องเลยคุยอะไรกันงึมงำงึมงำ
เครื่องเครื่องที่เริ่มเดินทางแล้วเครื่องหนอกของของแฝดยังไหวอยู่ไหมฮะ
โอ้ยสบายแล้วอย่างเงี้ยผมเรื่อยๆแบบนี้อืมอืม
อืม น้องเขากินแล้วเรารู้สึกแบบภูมิใจว่าถ้ากูเป็นพ่อเป็นแม่แล้วกูแบบกินเยอะๆเลยลูก
เป็นพ่อเป็นแม่นี่บ่นนะฮะ
ไม่จะไม่เลี้ยงแล้ว
จะบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยอ๋อไก่มันก็เริ่มพร่องมากแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวดิฉันจะต้องทำอาหารเอ่อเรียกว่าทำมาเพิ่มเพื่อให้เอ่อน้องแฝดรับประทานอย่างไม่ขาดตอนนะคะเดี๋ยวเราจะเอาหม้อมาทอดกันตรงนี้เลยให้กินน้องแฝดกินกันสดๆนะฮะโอเค
อืม
ต่อไปเราจะทำไก่ให้น้องเขาทานเพิ่มนะฮะอันนี้จะใช้เอ่อหม้อทอด air fryer นะฮะ
อืม
คุณผู้ชมจะบอกว่าวิธีทำก็ง่ายมากๆเลยสะดวกสุดๆนะฮะแค่ฉีกแล้วก็ทอดอร่อยฟินได้เลยจะทอดกระทะหรือว่าทอดหม้อไร้น้ำมันก็ได้
อืม
แล้วก็ฉีกสะดวกมากดูดิฉีกปลื้อฉีกปลื้อ
อันนี้พี่ ทำบนโต๊ะได้เลย
เขาบอกนะนี่ว่า นำสินค้าออกจากถุงโดยไม่ต้องละลายนะฮะถ้าทอดในน้ำมันร้อนอุณหภูมิประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเซลเซียสนาน สามถึงสี่ นาทีถ้าทอดด้วยหม้อลมร้อนหม้อ air fryer เนี่ยอุณหภูมิประมาณสองร้อยองศาเซลเซียสนาน เจ็ดถึงแปด นาทีเท่านั้นเองง่ายมากเอามาตั้งเวลาเลยฮะเดี๋ยวก็ได้ทานแล้วลูกรอแป๊บหนึ่งอย่า
ครับผม
ได้ครับ
คิดว่าภายในแปดนาทีไม่น่าจะแดกหมดนะฮะรอก่อนนะฮะ
หมดนะฮะ
รอก่อนใจเย็นมือ
แต่เราเป็นแม่เขาไงแล้วลูกกินเยอะ
เออ ลูกตอนนี้แม่ออกนั่งดูลูกกินแล้วห้ากิโลแรกนี่กูจอดแล้วนะปกติกินแบบสูงสุดได้กี่โลสิบโล
ประมาณหกครับ
หกโลต่อคนเหรอ
ครับผมผม
ใช่ครับ
ตายแล้ว ต่อมื้อเหรอ
ครับผม
คำนวณก่อนถ้ากูจะเอาสองคนนี้ไปเลี้ยง เออต้องให้มันหาแดกเองอ่ะ เนาะโอ้เก่งๆชิบป่งเลยเก่งๆมากเลยเออได้ก็ระหว่างนี้เดี๋ยวหนูกินกันไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเออเดี๋ยวพี่ต้องไปทอดเอ่อ Tyson Classic Fried Chicken ด้วยนะฮะเดี๋ยวรอแป๊บนึงมาแล้วค่ะนักเก็ตร้อนค่ะ
อืมแล้วก็ผมชอบมาก
อืม
กินเข้าไปฮะเหมือนเริ่มใหม่เลยนะฮะส่วนอร่อยไหมฮะไทสัน
ผมว่าอร่อยทุกอย่างนะนักเก็ตก็
อืม
เออ
อร่อย
ผมชอบมาก
อืมนี่สองคนนี้ชอบเอ่อไทสัน Buffalo Chicken Wing Stick มากเลย
อืมอืม
ชอบแฟนที่กินเก่งหรือว่าชอบแฟนเอ่อกินปกติ
ผมว่าทำอาหารเก่งอย่างเดียวพอ
อ๋อ
เออนะช่วยทำช่วยล้างใช่ครับ
เออใช่ก็ต้องเป็นแฟนที่ทำอาหารเก่ง ชอบแบบตัวใหญ่ๆผมสีฟ้าหรือเปล่า
ผมคิดถึงโดเรมอนขึ้นมาครับ
โดเรมอนไม่มีผม
อ๋อเหรอ
อีบ้าน คือจะบอกว่าตอนนี้พี่ชวนคุยอย่างเดียวแล้วเพราะว่าพี่สู้ปั้นกับโป้งไม่ได้เลยแต่ว่าวันนี้เห็นน้องๆกินเลยมีความสุขพี่ก็มีความสุขนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณไทสันมากๆเลยสำหรับคนที่สนใจนะฮะก็หาซื้อได้เลยตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำแล้วก็ร้านค้าชั้นนำหรือร้านค้าออนไลน์ทั่วไปนะฮะถ้าแบบว่าไปร้านไหนแล้วแบบอุ้ยไม่มีนะบอกเลยว่าร้านนั้นไม่ร้านค้าชั้นนำนะฮะไปหาซื้อได้เลยขอบอกว่าอร่อยมากๆจริงๆอร่อยไหมฮะสองคน
อืม อร่อยจริงนะอร่อยจริง
อร่อยมากแนะนำเนาะเออตอนนี้ผู้ติดตามเอ่อ follower เท่าไหร่แล้วใน YouTube
เจ็ดแสนหกฮะ
เจ็ดแสนแล้วเออใน Facebook อ่ะ
เฟซบุ๊กผู้ติดตามล้านสี่
เออล้านสี่แล้วก็ฝากไปติดตามเพิ่มแล้วก็เอ่อมีช่องทางไหนของน้องทั้งสองคนก็ไปติดตามด้วยนะฮะก็สำหรับวันนี้ล้างตู้เย็นเป็นชลาทิศก็ขออนุญาตลาทุกคนไปก่อนขอบคุณไทยสารอีกหนึ่งครั้งนะฮะบ๊ายบายจ้าขอบคุณมากนะครับน้องๆขอบคุณครับขอบคุณครับทุกคน
ล้านสี่ ครับผม ขอบคุณครับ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 